กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่นเป็นกลุ่มภายใต้สังกัดสหกรณ์การเกษตรหนองบัวแดงจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 43 หมู่ 6 ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2554 มีสมาชิกทั้งหมด 71 คน อาชีพหลักคือเกษตรกรรม ทำไร่ ทำนา ทำสวน โดยเฉพาะการปลูกมะม่วงฟ้าลั่น เขียวเสวย และมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่มีคุณภาพทั้งในและนอกฤดูกาล จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ จนได้รับการรับรองคุณภาพและความปลอดภัย GAP กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่นมีการพัฒนาความเข้มแข็งมาโดยลำดับ จนสามารถสร้างอาคารสำนักงานเป็นของตนเอง ก่อสร้างเมื่อปี 2549 และอาคารโรงคัดแยกสำหรับรวบรวมผลผลิตมะม่วงจำนวนหนึ่งหลัง ก่อสร้างเมื่อปี 2552 ภายในเนื้อที่จำนวน 4 ไร่ ก่อสร้างโดยใช้เงินทุนของกลุ่มทั้งหมด รูปแบบการบริหารงานของกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่น โดยการบริหารงานของกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่น ใช้หลักการและวิธีการสหกรณ์ดำเนินการเลือกตั้งประธาน โดยมีมติที่ประชุมใหญ่ของสมาชิก และประธานเลือกกรรมการบริหารจำนวน 11 คน เพื่อมาทำหน้าที่บริหารงานแทนสมาชิก มีผู้ตรวจสอบกิจการจำนวน 2 คน ที่ปรึกษาจำนวน 3 คน กลุ่มมีการจัดการประชุมอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อเป็นแนวทางและหลักในการปฏิบัติร่วมกัน ภายใต้หลักความสามัคคี ความเสียสละ ความยุติธรรม และความโปร่งใส สำหรับทุนดำเนินงานของกลุ่มได้มาจากแหล่งเงินทุนภายนอก เช่นเงินกู้จากสหกรณ์การเกษตรหนองบัวแดงจำกัด จำนวน 12 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 8 เป็นเงินกู้ยืมระยะสั้น สัญญากู้ยืมปีต่อปี ทุนภายในของกลุ่มได้แก่ทุนเรือนหุ้นจำนวน 2,467,920 บาท กลุ่มให้บริการสมาชิกโดยให้สมาชิกกู้ รายละ 100,000 ถึง 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10 ผลการดำเนินงานสิ้นสุดณวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 ยอดจำหน่ายมะม่วงทั้งสิ้น 33,324,874 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่จำนวน 1,678,453 บาท จัดสรรผลกำไรสมทบเข้ากองทุนกลุ่มร้อยละ 40 ปันผลแก่สมาชิกร้อยละ 30 เป็นเงินจำนวน 503,536 บาท ด้านการผลิตการรวบรวมผลผลิตและการตลาด โดยสภาพภูมิประเทศของบ้านโหล่นเป็นที่ราบเชิงเขา ดินมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การเพาะปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่มีคุณภาพทำให้มะม่วงที่นี่ได้ผลผลิตตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นมะม่วงนอกฤดูกาล มะม่วงจะมีราคาสูง และเกษตรกรที่สามารถเก็บมะม่วงส่งขายได้ถึง 100-200 ตัน ส่วนพื้นที่การเพาะปลูกมะม่วงของสมาชิกมีจำนวน 3,000 ไร่ เป็นที่ดินสปก. 4-01 และภปท. 5 การเพาะปลูกอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก และมีแหล่งน้ำธรรมชาติและขุดเจาะบ่อบาดาล ส่วนกระบวนการผลิตประกอบด้วยการปลูก การดูแลรักษา การตัดแต่งกิ่ง การห่อผลมะม่วงเพื่อป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช และการเก็บเกี่ยว โดยสมาชิกต้องรักษาคุณภาพของผลผลิต กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่นจะสนับสนุนด้านการวางแผนการผลิต โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคน เพื่อให้ได้รอบการผลิตมะม่วง 3-5 รอบ สมาชิกจะร่วมกันวางแผนระยะเวลาในการผลผลิต เพื่อให้มะม่วงออกนอกฤดูกาล ไม่ให้ผลผลิตออกพร้อมกัน โดยเริ่มตัดแต่งกิ่งเดือนพฤษภาคม บังคับให้ออกดอกในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ให้ผลผลิตออกในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงที่มะม่วงราคาดี ได้ผลผลิตจำนวน 100-200 ตัน จากนั้นก็จะต่อด้วยมะม่วงในฤดู ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ระยะเวลา 8 เดือน ซึ่งผลผลิตนอกฤดูกาลจะมีราคาสูงกว่าผลผลิตตามฤดูกาล
ยังไม่มีกลุ่มก็ขายให้พ่อค้าคนกลาง โดนเอาเปรียบ แล้วแต่จะให้ราคา แต่พอมาขายที่กลุ่มก็เราต่อรองกันได้ ตกลงกันได้ เพราะว่า ทางกลุ่มเรา มีกฎระเบียบ พ่อค้าไม่ค่อยเอาเปรียบ ไม่เหมือนคนที่ไม่ได้ขายกลุ่ม แล้ว การเป็นสมาชิกก็ ดีหนึ่งคือว่าเรามีรวมกลุ่ม ซื้อยา แล้วก็ กู้เงินสหกรณ์ มารวมกลุ่มกันซื้อยา เพื่อจะได้ราคาที่ต่ำ กว่าท้องตลาด ก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เราก็จะได้มาขายที่กลุ่มก็ใช้หนี้กลุ่มไปเลยเราไม่ต้อง ไปหาที่อื่น ครับ
สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของกลุ่มสมาชิกจะเป็นในเรื่องของ 1. แหล่งน้ำ เนื่องจากสมาชิกต้องพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก และเกิดภัยแล้งซ้ำซาก 2. ปัญหาเรื่องโรค แมลงศัตรูพืช ส่งผลทำให้สมาชิกต้องใช้สารเคมีและยาปราบศัตรูพืช และ 3. ปัญหาผลผลิตมะม่วงตกเกรด และล้นตลาดไม่สามารถจำหน่ายได้ ทำให้ผลผลิตเกิดการสูญเสียเป็นจำนวนมาก ผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในปี 2563 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในปี 2563 ในทั่วโลก ทำให้เกิดผลกระทบกับการจำหน่ายมะม่วงอย่างรุนแรง ตั้งแต่ราคาตกต่ำ จำหน่ายมะม่วงไม่ได้ ผลผลิตล้นตลาด ทำให้รายได้ลดลงกว่า50%การจำหน่ายมะม่วงในฤดูกาลไม่สามารถจำหน่ายได้เนื่องจากผลผลิตออกพร้อมกันทุกพื้นที่ทำให้มะม่วงล้นตลาด ราคามะม่วงในฤดูการผลิตจากราคากิโลกรัมละ 30-50 บาท เหลือราคากิโลกรัมละ 10-15 บาท การส่งออกไปยังต่างประเทศหยุดชะงัก การขนส่งในทุกช่องทางไม่สามารถทำได้
ลาดก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยเรามีในเรื่องของการบริหารจัดการผลผลิตเนี่ยของกลุ่มยังไงบ้างสมมติว่ามะม่วงมันออกเนี่ยเรามีตลาดต่างประเทศยังไงตลาดในประเทศยังไงบ้างที่ไหนบ้างที่ซื้อเราอะค่ะ
ก็จะมีพ่อค้าลูกค้าประจำอะค่ะก็คือ
อืม
เราจะมีคู่ค้าประจำเพราะว่าทุกวันเนี้ยถ้าเราไม่มีคู่ค้าประจำเนี่ยบางทีผลผลิตออกมาเยอะๆจะไม่มีคนมาช่วย
อืม
ก็จะเขาก็จะมีที่ไปเพราะว่าเขาเองก็ทำตลาดไว้
อืม
รองรับสินค้าของเรา
อืม
ก็คือจะมีผลผลิตป้อนให้กับบริษัทส่งออกตลอดบริษัทส่งออกก็จะให้ออเดอร์ในการรับซื้อผลผลิตในกลุ่มของเราตลอดอะค่ะ
อืม เขาส่งไปประเทศไหนอะคะ
ก็ตามที่ถามลูกค้าแล้วคือส่วนมากแล้วจะส่งไปเกาหลี
อืม
ก็มีบางส่วนก็อาจจะไปรัสเซียไป สิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงประมาณเนี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเขามีออเดอร์คำสั่งซื้อล่วงหน้ากับเราแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกเขาจะบอกไหมว่าปีนี้ต้องการกี่ตันกี่ตันมะม่วงเกรดไหนอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ก็เขาก็จะเขาจะถามเราว่าช่วงเนี้ยจะมีผลผลิตออกในเดือน
อืม
พฤศจิกาธันวานี่ประมาณกี่ตันเพราะเราจะรู้เราจะเช็คยอดจากสมาชิกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าสมาชิกแต่ละสวนเนี่ยห่อมะม่วงไว้
อืมฮึ อืม
ในรอบที่จะเก็บในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ประมาณกี่ตันกี่ตันเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะมีการเช็คยอดจากสมาชิกทุกรอบเดือนค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบจากโควิด -19 ในปี 2564 จังหวัดชัยภูมิมีผู้ติดเชื้อกว่า 100 ราย และตรวจพบมีผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่บ้านโหล่น และอีก 5 หมู่บ้านใกล้เคียง จึงถูกประกาศปิดหมู่บ้านเพื่อดำเนินการตามมาตรการการลดการแพร่ระบาดเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งตรงกับช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต กลุ่มสหกรณ์จึงไม่สามารถขนผลผลิตออกนอกพื้นที่ และพ่อค้าไม่สามารถเข้ามารับผลผลิตได้ ช่องทางการขนส่งอื่นๆไม่สามารถเข้าถึง จึงส่งผลทำให้มะม่วงเน่าเสียและต้องทิ้งเป็นจำนวนมาก
แสดงว่าสาเหตุที่ต่ำนี่ก็คือมันเขาส่งออกนอกไม่ได้ใช่ไหม
ส่งออกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะตัว
เครื่องบินบินไม่ได้
อ๋อ
อ๋อก็คือเกิดจากในเรื่องของการ งดเว้นการเดินทางระหว่างประเทศเนาะ
ค่ะ
ไม่สามารถส่งออกได้
ก็คือไม่สามารถส่งออกได้คือพ่อค้าที่ส่งออกเขาก็ไม่สามารถส่งออกสินค้าได้เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีคำสั่งซื้อมาที่เรา
ก็มีได้มั่งค่ะแต่ว่า
ใช่ไหม
ตลาดในประเทศ
ราคาจะถูกกว่า
อ๋อราคาจะถูกเพราะว่าเขาขายในประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ขายส่งออกค่ะแต่ว่าราคาจะต่ำกว่าในรอบหลัง2
อืม
ปีที่แล้วไปอะค่ะต่ำมาก
อืม ต่ำมาก
ค่ะ
แล้วมันมีผลผลิตเราที่ล้นตลาดบ้างไหมพอ เขามารับซื้อจากเรามันมีสินค้าล้นตลาดไหม
มี ก็คือจะมีตัวตกเกรดนะคะที่ล้นตลาดในระยะปีนี้นะคะเพราะว่าออกพร้อมกันในหลายๆจังหวัดพอดีที่ตัวกรุงเทพที่แผงตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองน่ะขายไม่ทัน
อืม อืม
เขาก็จะเอาเฉพาะเกรดที่ตัวตลาดแต่ว่าเขาคัดเอาเฉพาะดีตัวดีที่สุด
อืม
แต่ตัวที่ว่ามันเป็นตำหนิหรือหมายถึงว่ามันก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าผิวมันไม่สวยไงเขาจะไม่เอาไปเลย
อืม อืม
แล้วเราเองก็ปกติจะขายในชุมชนเราในอำเภอเราเนี้ยก็ขายได้ใช่ไหมคะแต่ว่าตลาดนัดก็หยุดก็จะไม่มีลูกค้าที่เคยมารับประจำเนี่ยมารับเพราะเขากลัวโควิดเพราะว่าบ้านหล่นเองก็มีคัตเตอร์ด้วยเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยขายไม่ได้ปีนี้ในระยะเดือนพฤษภาที่ผ่านมาค่ะขายไม่ได้ก็ต้องทีลงข้างสระ
อ๋อ
แล้วก็เอาแจกจ่ายให้กับ
อืม
หน่วยงานต่างๆไปหรือไม่ก็ชาวบ้านเอาไปกวนอะไรเงี้ยค่ะให้ชุมชนอื่นมารับไปกวนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
ผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบทั้งวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ การคมนาคมและการขนส่งมีข้อจำกัด รวมทั้งกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ส่งออกสินค้า ดังนั้นเพื่อความอยู่รอดของทุกคน และทุกธุรกิจจำเป็นต้องมีการปรับตัว พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์การจำหน่ายผลผลิต ผ่านทางสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ทั้งแอปพลิเคชัน LINE และ Facebook และศึกษาเทคโนโลยีด้านการตลาดออนไลน์ด้วยการไลฟ์สดขายมะม่วงผ่านทางช่องทาง Facebook เพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสทางการตลาด โดยลงทุนเพิ่มในด้านอุปกรณ์ไร้สายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ระบบอินเทอร์เน็ต ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีสังคมไร้เงินสด การโอนเงิน การทำธุรกรรมออนไลน์ เพื่อให้ตอบรับกับวิถีชีวิตใหม่ New Normal การสร้างและขยายเครือข่าย การเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ปลูกมะม่วง ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการผลิต การตลาด สถานการณ์ด้านราคาผลผลิต เพิ่มช่องทางการตลาดภายในประเทศเพิ่มขึ้น การได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐและเอกชนในการกระจายผลผลิต และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในระดับสมาชิก และสมาชิกกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่นทางด้านการพึ่งพาตนเอง การลดรายจ่าย การลดต้นทุนการผลิต และการใช้แรงงานในครัวเรือน สำหรับเส้นทางที่จะเดินทางไปกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านโหล่นตำบลดางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เดินทางออกจากตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิ มุ่งหน้าไปยังถนนสาย 2359 หนองบัวแดง ภักดีชุมพล ห่างจากตัวเมืองรวมระยะทางโดยประมาณ 93 กิโลเมตร เลาะเลียบเทือกเขาผ่านผาเกิ้ง อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ทางด้านทิศตะวันตกเป็นเขตรอยต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์ และบ้านโหล่นจะอยู่ท้ายสุดแนวเทือกเขาภูแลคา